ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกนะครับ 2 ทุ่ม 2 นาทีครับวันนี้ขออนุญาตมาเปิดนะครับผมจำได้ว่ามีเจ้าปิกาจูนะครับที่เป็นชุดนะครับผม แต่ไม่แน่ใจนะ <laughs> ว่ามันจะอยู่ใน quest นะครับแล้วก็มีตียิมตีบอสอะไรด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่ผมขอแค่ตัวเดียวนะ นะครับน่าจะเก็บไว้ใน quest นะครับ ใน quest มาก่อนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวต้องเปิดหากันหน่อยนะครับเพื่อนๆมาลุ้นกันว่าปิกาจูใส่ชุดของผมเนี่ยครับจะอยู่ใน quest ไหนนะครับผมทำเสร็จไปแล้วนะเห็นแวบๆนะครับแต่ว่าไม่ได้บันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับฮิ โตโมชิครับตัวนี้ ได้สถิติใหม่สูงสุดด้วยนะเก็บไว้ยืนประกวดนะครับประกวด <laughs> เอาละครับผมโอ้โหเจ้า แมวน้ำของเรานะ นะครับผมก็บ้าจี้นะครับจับ ด้วย สับปะรดซะส่วนใหญ่นะครับช่วงนี้นะครับเพื่อนๆรับ candy คูณ2นะครับผม วันเวลาก็วันนี้วันที่20แล้วหรือเปล่านะครับ20สิงหาคมแล้วนะครับกิจกรรมน่าจะอยู่ถึงเช้าวันอังคารนะครับ8โมงเช้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ รับ candy เยอะแยะมากมายเลยขออนุญาตลบทิ้งแล้วกันนะครับตัวนี้นะไปดูที่อีเวนต์กันต่อครับ quest นะ <laughs> มีอีวุยครับ quest เก็บตัวยังมีอีวุยที่ใส่หมวกนะครับโอ้โหจากเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ครับเนี่ยท่านทุกคนทุกคนทุกคนทุกท่าน <laughs> โอ้ไม่ได้ เปิด quest นานครับ มีตัว แร่ๆตัวอีเวนต์เนี่ยนะครับอยู่ใน quest ซะเยอะเลยนะครับผม โอ้โห อีวุยครับวิวัฒนาการร่างได้ด้วยนะครับตัวนี้ ใส่หมวกน่าจะเป็นหมวก ปีใหม่นะโอ้โห ID ไม่สวยด้วยนะครับผมไปดูกันต่อครับ มีอะไรเหลือๆมาให้เราอีกครับ ตัวนี้มันเรียกว่าอะไรนะครับอันน็อปนะครับ อันน็อปป่าเจ้ากังบิน ของเรานั่นเองนะโอ้โห ใช้นี่สีสวยนะครับตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าวิวัฒนาการให้เพื่อนๆรับชมหรือยังหรือว่ามีหรือเปล่านะใน ID นี้นะลืมไปหมดเลยครับผม เอาละครับขอลบทิ้งก่อนนะครับตัวนี้ ที่เปิดนี่คือไล่ล่าหาเจ้าพิกาจูนะครับผมยันยันมะครับ ยาวๆไปเลยครับ มันชื่ออะไรนะยันยันมาถูกแล้วครับผมก็เรียกมันยันยันมะนะประมาณนั้นนะ ผิดถูกประการใดขออภัยไว้ณที่นี้เหมือนเดิมนะครับผมโปเกมอนเยอะแยะ <laughs> เยอะแยะมากมายนะโพรูบี้นะครับบอลแดงหมดแล้วด้วยนะ มีแต่บอลน้ำเงินเลยนะครับ ก็ในดี ต่างๆนะครับไม่ได้เปิดรับของขวัญเพื่อนๆเลยนะครับขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับผม ก็ช่วงนี้ครับ เริ่มทำการทำงาน เพิ่มขึ้นครับก็เลยไม่มีเวลาได้ เล่นบ่อยนะครับเท่าที่ควรนะปกติจะเล่นบ่อยเลยนะเล่นเกือบจะตลอดเวลาเลยนะครับ ทำงานยังเล่นนะครับผม <laughs> โปเกมอนโกมันไม่ต้อง ตั้งหน้าตั้งตาอยู่กับ หน้าจอตลอดเวลาครับนะครับไม่เหมือนพวกเกม MOBA อื่นๆนะครับผม โอ้โหเอเรบูยังมีเลยครับผม จับไปก่อนครับตอนนี้ตามหาเจ้า ปิกาจูนะครับใส่ชุดอีกแล้วนะครับน่าจะเป็นชุดใหม่ด้วยที่ผมยังไม่มีนะดูเหมือนจะมีตัวเดียวนี้ด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้เปิดอยู่2 ID นะครับผม ID สีน้ำเงินด้วยนะครับ ก็พยายามไล่ เปิดของขวัญให้เพื่อนๆนะครับผม คาริคิริครับ ของ candy สักหน่อยแล้วกันนะ วันนี้มาเปิด quest ให้เพื่อนๆรับชมอย่างเดียวเลยนะครับ ตามหาตัวที่ค้างคากันอยู่นะครับใน quest ที่ทำเสร็จไปแล้วนะ ต้องรีบเคลียร์ก่อนครับเพราะว่ามัน มีโปเกมอน Fest แล้วนะครับ โปเกมอนโก Fest Go Festival แล้วนะครับผมก็อาจจะทำให้ quest ที่เราสะสมไว้นะครับอาจจะโดนรีออกไปนะไม่แน่ใจนะว่ามีหรือเปล่านะครับ กลัวว่าครบรอบ แต่ละปีแต่ละปีนี่เขาจะรีของ quest ที่เราตกค้างค้างคาทั้งหลายแหล่นะครับออกไปนะ มีหลายตัวเลยครับ สึทาจะก็มานะ ช่วงนี้นะครับ ในวันที่ 20 21 นะครับ ถึงอาจจะถึง 22 ตอนเช้าๆนะครับก็ยังมีกิจกรรม ให้เพื่อนๆเล่นอยู่นะครับมินิริวนะครับมีให้จับนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ โอ้โหเนียบียังมาเลยครับผม เนียบีนี่ก็ยังไม่ได้วิวัฒนาการลานโชว์เพื่อนๆเลยนะครับโอ้โหนานนานนานมากเลยนะเป็นปีแล้วมั้งครับเนี่ย โอ้ขออภัยจริงๆครับ แหมคลิปวิดีโอที่วิวัฒนาการล่างเนี่ยนะครับ บางส่วนนี้อยู่ในสต็อกครับอีกบางส่วนนี่ก็คือยังไม่ได้ EVO เลยนะครับผมนี่ครับเซนิกาเมะใส่แว่นยังอยู่เลยครับ โอ้อีเวนต์นี้ไม่ใช่อีเวนต์นี้ครับอีเวนต์ตกค้างนี่สะสมไว้นะครับ เซนิกาเมะใส่แว่นครับ ไม่ใช่ shiny ด้วยนะครับแต่ก็ได้ตัว shiny ไปแล้วนะ นะครับเดี๋ยวมาย้อนหลังให้เพื่อนๆรับชมกันนะขอติดดาวหน่อยนะ โอ้โหเซนิกาเมะใส่แว่นยังมีเลยครับอามารุสครับโอ้โหอย่างนี้ต้องขอ candy เลยครับขอ candy เพิ่มเลยครับ อามารุสก็เพิ่งจะผ่านไปครับอีเวนต์เมื่อประมาณ ต้นเดือนไปปลายเดือนที่แล้วนะครับต้นสิงหานะประมาณนี้ดีกว่านะตัวนี้นะครับ ไดโนเสาร์บุกโลกนะครับผมแต่ตอนนี้จะมีไดโนเสาร์ให้เราจับด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ยังมีอยู่นะครับผม นี่ครับเจ้าจีโกลัสเนี่ยครับมาคู่กันเลยครับแสดงว่าเก็บ quest ดองไว้ ก็คือ ทำ quest ผ่านแล้วก็ปล่อยมันทิ้งไว้ยังไม่จับเลยครับกระเป๋ามันเต็มนะ <laughs> ตอนนี้ได้เหรียญมาอัพกระเป๋าแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับก็เราจับได้ยาวๆเลยนะเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอผมนี่ก็จะสังเกตเห็นกระเป๋าเต็มตลอดเวลานะครับ เสียดายตัวเสียดายตัวนะนะครับตัวนี้ก็อยากได้ตัวนี้ก็อยากมีนะนี่ครับปิคาชูป่าพิคาชูใส่ชุดนะครับมาแล้วนะ แม่นั้นไปอ่าน ตามที่ขึ้นด้านหน้านะครับเป็นชุด ปิกาจูนั่นแหละครับนะแต่เป็นลายสีวินเทจหน่อยนะครับสีสวยๆนะครับผม380ครับปิกาจูตัวเมีย ทำไมเป็นปิกาจูตัวเมียนะครับหางมันเป็นสีหางมันเป็นหัวใจครับนี่ครับไม่ใช่หางสายฟ้านะ <laughs> เผื่อใครสงสัยนะครับ น่าจะรู้กันหมดแล้วนะ ใช่ไหมครับจับยากด้วยนะครับปิกาจูใส่ชุดนี่มีตัวเดียวเลยนะครับอีเวนต์น่าจะหมดไปแล้วด้วยครับโอ้โหเพิ่งหมดไปอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ แต่โชคดีที่เก็บ quest ได้ทันนะครับผม ทันมา quest เดียวเองครับน่าจะเป็นจับ pokemon 7ตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ7ตัวนะครับใน quest หมุนเสาโปเกสต็อปนะครับ จับ pokemon น่าจะแตกต่างกัน7สายพันธุ์ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหไม่สวยเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นชุดอ้าวโหด้านหลังนี่มีลวดลายด้วยนะครับ ใบหวยหรือเปล่าครับ33นะ เราดูเป็นลายอย่างนี้ครับ3 2 3หรือ33ไม่รู้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับอะไรนะ collab กับอะไรหรือเปล่าครับชุดนี้นะ ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆใครรู้ช่วยบอกมาทีนะครับผม <laughs> เจอแล้วครับปิกาจู ก็ประสบความสำเร็จครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บ quest ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็ไม่น่าเกิน10นาทีนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วเดี๋ยว พยายามสรรหา นะครับ สิ่งละอันพันละน้อยนะครับมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับแหมใช้คำศัพท์นะ โบราณโบราณนะครับใครเกิดทันนะครับสิ่งละอันพันละน้อยนะ <laughs> เจ้า สิงโตทะเลนะครับ ไม่น่าจะมี ตัวในอีเวนต์แล้วมั้งครับน่าจะหมดแล้วนะโอ้โหเกือบ100ครับตัวนี้ล่อเข้าไป 97.77 ไปเลยครับ โอ้โห นี่ครับยังไม่ได้ trade โปเกมอนแล้วครับยังมีตัวนะครับ มี quest นะครับแบบจำกัดเวลานะเหลืออีก1วันกับอีก23ชั่วโมงนะครับ เบโตเบต้านะ นะครับร่างออโรราใช่ไหมตัวนี้ ก็พยายามเก็บ quest ไปนะครับเพื่อนๆจะได้ตัว บางตัวที่หายากๆอย่างเงี้ยครับก็ วนๆมาให้จับบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้บ่อยนะ ดูต่อครับหมดแล้วนะครับ quest เรียบร้อยครับเคลียร์ quest สำเร็จแล้วสำหรับใน ID หลักของผมนะครับ ID ต่อๆไปก็ต้องลองดูกันไปนะครับโอ้โห นี่นะครับใช้ท่าโจมตีก็คือต้องตียิมตีบอสนะครับ ตียิมก็ได้นะนี่นะครับ15 ครั้งนะครับแต่ว่าชนะการตีบอส โดยใช้โปเกมอนต่างสายพันธุ์นี่ก็คือทุกตัวไม่เหมือนกันเลยนะครับในการตีบอสเนี่ยนะครับรีจอยเข้ามาเนี่ยนะครับถ้าทุกตัวไม่เหมือนกันก็น่าจะเด้งขึ้นมา2ครั้งเลยนะครับ น่าจะเด้งขึ้นมา2ครั้งนะครับส่วนตัวนี้ต้องไปหาไข่3ดาวไข่สีเหลืองตีนะครับผม CP ไม่เกิน250เอ้ย2,500 <laughs> แค่นั้นเองครับเพื่อนๆก็จะได้รับโอ้โห Mega Stone นะครับ2อันเลยนะครับของเจ้า ลืมชื่อนะครับ <laughs> ลืมชื่อนะครับผมโอ้เดี๋ยวไปดูชื่อมันก่อนนะ2อันเลยนะครับหิน Mega ได้กดที่ อีเวนต์ได้ไหมกดที่อีเวนต์เขาน่าจะมีบอกนะครับ หิน Mega Stone นะครับ ไม่ขึ้นด้วยนะครับ นะครับครับนั่นแหละ2ตัวนี้แหละนะเพื่อนๆไปดูเอา <laughs> ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ quest เคลียร์เสร็จสิ้นแล้วนะครับเพื่อที่จะมาเปิดหาเจ้าปิกาจูให้เพื่อนๆรับชมนะครับตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ ไปเก็บตัว quest ต่างๆนะครับเจ้าจิโกลัสอามารุสก็มานะครับเต่าใส่แว่นก็มานะครับนานแล้วนะ ตั้งแต่โอ้โห อันนี้ก็จะต้นปีมั้งครับเนี่ย <laughs> ใส่หมวกเหมือนหมวกคริสต์มาสอยู่เลยนะครับโอ้โหหมวกวันเกิดหรือเปล่าไม่รู้นะอีบุยตัวนี้นะครับลืมไปเลยครับ มันจับได้เนี่ยมันขึ้นวันไหนนะครับ นี่ครับขึ้นวันที่20เดือน8นะขึ้นวันที่จับนะไม่ได้ขึ้นวันที่มีอีเวนต์นะครับผม <laughs> โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนกับพิคาจูตัวนี้ครับผมสวัสดีครับ